ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้กับชาวธาตุน้ำคนมีคู่นะคะนะ ธาตุน้ำก็ได้แก่มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นธาตุน้ำนะคะ เป็นราศีอะไรนี่ฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนี้นะคะนะ ไปดูกันนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย แต่ฟ้าก็อยากให้มันตรงกับคุณเนาะ คุณจะได้รู้ปัญหารู้แบบ อ่า รู้เขารู้เราอะไรอย่างนี้นะคะนะ แล้วก็ไพ่ที่ออกมานะไม่รู้ฟ้าอ่านคนมีคู่หรือคนโสด <laughs> นะคะนะ โอเคก็อ่านตามไพ่แล้วกันนะคะนะ โอเคเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำของเรานะคะ ตอนนี้ฟ้าว่าคุณคิดถึงคนในอดีตนะคะ คุณคิดถึงคนในอดีตของคุณ คนรักเก่าของคุณนะคะ คนที่จบกันไปแล้วนะคะ คนที่จบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว คุณคิดถึงเรื่องราวในอดีต เรื่องราวคุณและเขา เออ ที่แบบความทรงจำที่แสนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอยากที่จะคืนดีนะคะ คุณอยากที่จะคืนดีกับเขา อยากให้เขากลับมานะคะนะ อืม คือเฝ้าคิดถึงแต่อดีตอยู่เลยนะคะ มันก็เลยกลายยังเป็นคนมีคู่หรือเปล่านะ เพราะว่า energy มันยังตัดจากคนเก่าไม่ขาดเนี่ย ก็จะเป็นคนมีคู่นะคะนะ ตัวคุณนั้นอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากไปเริ่มต้นใหม่แหละ แต่แบบไปไม่ได้จริงๆนะคะ คุณยังรอเขาอยู่ตรงนี้ ยังแบบอดทนรอเขาอยู่ตรงนี้ แบบว่าเขาอาจจะกลับมานะคะ คุณแบบ คุณรู้สึกว่าเขาจะกลับมาอะไรอย่างนั้นนั่นแหละค่ะนะ แล้วก็แบบรอเขาอยู่ตรงนี้ อดทนรอเขาอยู่ตรงนี้ ตรึงตัวเองอยู่กับที่นะคะ ไม่ไปไหน แล้วก็แบบไม่สนใจอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เออ อยู่ทุกทำ ทุกทรมานอยู่กับที่ อยู่ที่เดิมนะคะ รออยู่ที่เดิม เออ นั่นแหละ คือจริงๆก็เอออยากไปมีชีวิตใหม่นะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากไปเจอสิ่งใหม่ๆแหละ แต่ว่าคือมัน มันไปไม่ได้นะคะ มันรู้สึกว่า คือกับคนคนนี้คุณอาจจะเออรักเขามากมายเหลือเกินนะคะ ผูกพันมากมายเหลือเกินนะคะนะ อืม นั่นแหละนะคะ แล้วก็นะคะ ในใจของคุณนั้นนะคะ คุณรู้ค่ะ คุณรู้ว่าตัวเองอ่ะ มีค่านะคะ คุณรู้คุณค่าของตัวเอง คุณรู้นะคะ ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี คนที่ดี คนที่แบบ คือทำให้เกียรติคุณนะคะนะ พร้อมที่จะดูแลคุณให้เกียรติคุณ คือคุณรู้คุณค่าในตัวเองนะ คุณรักตัวเอง คุณรู้คุณค่าในตัวเอง คุณเข้าใจนะคะ คุณเข้าใจความต้องการของตัวเอง คุณรู้แหละ ว่าฉันต้องการอะไร ฉันรักตัวเองแค่ไหน อืม ฉันรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ Hermit ค่ะ คุณรู้ค่ะนะคะ นั่นแหละ แต่ว่า แต่ว่าคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไม ทำไมเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลย เอาเขาออกจากความคิด ความออกจากใจคุณไม่ได้เลยนะคะ เขายังมาวนเวียนอยู่ในหัวของคุณ มาเล่นกลอยู่ในชีวิตของคุณมาแบบ คือวนเวียนอะอยู่ในชีวิตของคุณอยู่เลยนะคะ อยู่ในหัวของคุณตลอดเวลาเลยนะคะ เหมือนเขามาเล่นกลมาสิงอยู่ในหัวคุณตลอดเวลาเลย อะไรอย่างนั้นนะคะนะ เออ เหมือนต้องมนต์สะกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องมนต์สะกด เหมือนเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ทำไมกับคนคนนี้คุณถึงแบบมันมากมายเหลือเกิน ทั้งที่เวลาก็ผ่านมาแล้วเนิ่นนานนะคะ เวลาก็ผ่านมาแล้วเนิ่นนานนะคะ ทำไมเอาเขาออกจากหัวไม่ได้สักที ทำไมเริ่มต้นใหม่ไม่ได้สักที นั่นนะคะนะ มัน คุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คุณรู้ค่ะว่าคุณน่ะรักตัวเองแค่ไหน รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นพื้นที่เป็นความสุขให้กับตัวเองนะ คือคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าคุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้อะ เออ นั่นแหละค่ะนะ ยังคิดถึง ยังมีเขาวนเวียนอยู่ตลอด เออ นะคะ ทั้งที่แบบทุกอย่างมันผ่านมาแล้ว เออ ทุกอย่างมันจบไปแล้ว เนิ่นนานแล้วนะคะ เออ นั่นแหละ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไหม มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ว่า คือมัน คุณยังไม่พร้อมที่จะออกมาจากตรงนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่า เออ มันก็โอเค ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็มีความสุขดี ฉันก็คิดถึงเขา รอเขา แต่ว่าโอเค ฉันก็ ก็มีความสุขในชีวิตของฉันนั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนรู้ตัวเองว่าตัวเองทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม นั่นแหละนะคะ แต่ก็คุณอาจจะคิดถึงเขาด้วยความสุขก็ได้นะคะ ไม่ได้คิดถึง แต่ว่าถ้าห้าถ้วยขึ้นมากับแฮงแมนขึ้นมาฟ้าว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะทุกข์มานานแล้วนะคะนะ อืม ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรคะ ฝั่งของเขาเป็นอย่างไรคะ เขาอยากจะมาหาคุณให้เร็วที่สุดเลย นะคะ อยากที่จะมา เคลียร์กับคุณ รอที่จะมาเคลียร์กับคุณ รอที่จะมาหาคุณ รอ รอที่จะมาเจอคุณ อยากที่จะมาให้เร็วมากๆนะคะ ใจของเขาอะนะคะ เขาอาจจะมาถึงตัวคุณแล้ว แต่ว่า เขาไม่ทำ <laughs> นะคะ เออ เขาอาจจะมีร่างหนึ่งอะ อีกร่างหนึ่งอะ มา มาอยู่ที่คุณแล้วแหละ แต่อีกร่างหนึ่งก็คือแบบ เหมือนแบบไม่ดีกว่า ขออยู่นิ่งๆ เงียบๆดีกว่านะคะ เออ ฉันก็แบบ ฉันก็มีศักดิ์ศรีของฉันนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะถือตัวนะ แล้วก็แบบว่า เนี่ย เห็นไหม ถือดาบตลอดเลย คือแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ อืม ถือตัวเองนะคะ แบบว่า เอาแต่ใจเหมือนกันนะคะนะ ค่อนข้างที่จะ อ่า ยึดมั่นในตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะดื้อ แล้วก็ ยึด ยึดในความคิดของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะมองว่า ก็เขาไม่ได้ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เขาก็อยากที่จะเออมาง้อคุณแหละ อยากที่จะเข้า อยากที่จะมาเคลียร์ อยากที่จะแบบ มาพูดคุยมาเคลียร์นะคะ แต่เขาเลือกที่จะ เงียบดีกว่านะคะ แล้วก็อาจจะแบบเออเป็นห่วงคุณเหมือนกันนะ แอบส่องแอบมองนะคะ แอบส่องแอบมองนะคะ เป็นห่วงคุณเหมือนกัน ตัวคุณก็ส่องเขาเหมือนกันนะคะนะ เฮอร์มิทขึ้นมา ตัวคุณก็ส่องเขาแหละ นะคะ รับรู้เรื่องของเขาส่องเขาอยู่นะคะนะ อืม เขา นิ่งจริงๆค่ะนะ เขาขอทบทวน ขอแบบ ขอนิ่ง ขอยังไม่พูดอะไรในตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะเลือกที่จะยังไม่พูด ยังไม่ พูดอะไรออกไปในตอนนี้นะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาอยากที่จะมาเคลียร์นะ อยากที่จะ เออ จะเอายังไง คืออยากที่จะ ชัดเจนนะคะ อยากที่จะพูดออกไปตรงๆ อยากที่จะ รู้ ความแบบว่า คำตอบ อยากรู้อะไรที่มันชัดเจนนั่นแหละนะคะ แต่ แต่ด้วยความอีโก้ของเขาด้วยเปล่า ด้วยความที่เอาแต่ใจ ด้วยความที่เป็นคนถือตัวนะคะ มีค่อนข้างที่จะถือศักดิ์ศรีถือตัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศักดิ์ศรีค้ำคอเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะแบบว่า อ่า ไม่พูดดีกว่า ขออยู่นิ่งๆดีกว่านะคะ ขออยู่นิ่งๆ ขอ ขอดูสถานการณ์ก่อน ขออยู่นิ่งๆก่อนดีกว่านะคะนะ ในใจของเขานั้น เขาก็คิดถึงค่ะ เขาคิดถึงคนที่เดินหันหลังจากเขาไปนะคะ คุณเหมือนกันเลยเนาะนะคะนะ เขาก็คิดถึงอดีตนะคะ คิดถึงเฝ้าคิดถึงอดีต คิดถึงคนที่หันหลังจากเขาไปนะคะ เขาไม่เข้าใจนะคะ เขาไม่เข้าใจในตัวคุณเลยนะ คุณค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ ดูอารมณ์ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวอยากรัก เดี๋ยวอยากเลิกหรืออะไรไม่รู้นะคะนะ คือแบบ อารมณ์ของคุณไม่เสถียรนะ เขามองว่าคุณเข้าใจยาก คุณเอาใจยากนะคะ คุณเข้าใจยากจริงๆ คุณเอาใจยากจริงๆนะคะ อืม เขาไม่เข้าใจคุณเลยนะคะนะ ก็อยากมาขอโอกาสแหละ อืม ก็อยากที่จะขอโอกาสนะคะ อยากที่จะขอโอกาสจริงๆ ในใจของเขาก็ยังอยากที่จะขอโอกาสอยู่นะคะ ยังอยากที่จะให้คุณให้โอกาสเขาอยู่นะ อืม คุณอาจจะทะเลาะกันเลิกกันเพราะว่ามัน มันมีอีกฝ่ายที่ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะนะ The High Priestess ขึ้นมาเขาอาจจะคิดว่าคุณมีอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเขาหรือเปล่านะคะ มีอะไรที่ไม่บอกเขาหรือเปล่า มีอะไรที่ปิดซ่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า Energy สลับกันได้นะคะนะ เออ นั่นแหละ โอเค มาดูความสัมพันธ์ในอนาคตต้นเดือน อนาคตความรักของคุณต้นเดือน อ่า พฤษภาคมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม Energy จะเป็นอย่างไรนะคะนะ ก็ยังขังตัวเองอยู่กับอดีตนะคะ ก็ยังเอาตัวเองออกมาไม่ได้นะ ยังอึดอัด ยังเฝ้ารอนะคะ ยังเฝ้ารอ Hangman Hangman ขึ้นมาเป็นใบที่สอง ก็ยังที่จะเฝ้ารออยู่ตรงนี้ ก็ยังที่จะอดทนรอนะคะ ต่อให้อึดอัดแค่ไหนทรมานแค่ไหน ยังเฝ้ามองเฝ้ารอห่วงใยห่วงหา เฝ้ารออยู่นะคะ เหมือนมีอะไรที่มันเป็นสถานการณ์ที่ปิดกั้นคุณทั้งคู่อยู่ เหมือนคุณบล็อกเขา เขาบล็อกคุณหรือเปล่านะคะ มัน มันมีอะไรที่ไม่สามารถที่จะ มาหากันได้มองไม่เห็น หรือมัน มันมองไม่เห็นนะคะ มันมองไม่เห็นกันน่ะ ฟ้าว่ามันมีใครสักคนหนึ่งโดนบล็อกนะคะนะ ไม่งั้นก็เป็นการบล็อกความรู้สึกนั่นแหละนะคะ ที่ที่เข้าถึงใจคนคนนั้นยากที่ไม่เข้าใจคนคนนั้นนะคะนะ ฟ้าว่าคุณบล็อกเขาเหรอ ใครบล็อกใครคะ นั่นแหละนะคะนะ แล้วเนี่ย เขาคิดถึงนะ นะคะ เขา เขาคิดถึงคุณ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ ยังเป็นห่วง ยังคิดถึง ก็ยังอยากที่จะขอ โอกาสอยู่นะ เนี่ย เห็นไหม หกเหรียญขึ้นมาเป็นใบที่สองนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้นะ ช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาเนี่ยนะ เขาจะคิดถึงคุณหนักมากนะคะ เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เป็นห่วงคุณจริงๆนะ คุณทั้งคู่อาจจะแบบ มีเซนส์ มีอะไรเนี่ยนะคะ Hermit ของเขาก็ High Priestess นะ เขารู้สึกรับรู้ได้ คุณก็รู้สึกความรู้สึกเขาได้ เขารู้สึกความรู้สึกคุณได้ คือมันเหมือนมี อ่า คุณทั้งคู่มีเซนส์นะคะ แล้วก็เซนส์แรงด้วยนะ มีสื่อที่มันสื่อถึงกันได้นะคะนะ แล้วตัวเขาอ่ะในช่วงเนี้ย เขาจะคิดถึงคุณหนักมาก เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณ นะคะ เขารู้สึกว่า อืม คิดถึงคุณจริงๆเลยนะคะ อยากเจอ อยากมาหา อยากที่จะพูดคุยนะคะ อยากมาแบบ ขอโอกาส รู้สึกว่า เออ ช่วงนี้เขาจะคิดถึงคุณหนักมากแหละนะคะนะ แล้วก็ตั้งแต่จบกับคุณไปนะนะคะนะ เขา ไม่เคยสนใจใครเลยนะคะนะ ตัวคุณก็ได้นะ ทั้งตัวคุณและตัวเขานั่นแหละนะคะ ตั้งแต่ที่จบกันไปนะ ไม่เคยสนใจใครเลย มีคนเข้ามาไหม มีนะคะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนมายื่นความรักให้ มีคนมา ชอบนะคะ แล้วมาแบบ มาแบบจริงจังจริงใจด้วยนะ มาแบบว่า อยากที่จะมั่นคง อยากที่จะ อ่า ไปต่อนะคะ มาแบบว่าพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะใส่ใจ พร้อมที่จะยื่นความรักให้ นะ แต่ว่าคุณไม่ คุณไม่สนใจอะนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ ก็ได้ ก็ไม่ได้สนใจนะคะ ยังแบบ ยังนิ่งอยู่นะคะ คุณอาจจะ รักแค่คนคนนี้ เจ้าชายเย็นชาคนนี้นะคะ เจ้าหญิงเจ้าชายเย็นชาคนนี้ เออ คนที่นิ่งๆเงียบกันไปอะนะคะ คุณยัง รอเขาอยู่ คือมันมีการบล็อกกันอะ ฟ้าไม่รู้ว่าใครบล็อกใครนะคะนะ ฟ้าว่าคุณบล็อกเขานะคะ เพราะว่าตัวเขาอะอยากที่จะมาหาอยากที่จะขอโอกาส นะคะ แต่เขาได้แต่ส่งกระแสจิตมานะ เขาได้แต่โทรจิตหาคุณนะคะ เขาได้แต่แบบ ได้แต่เหม่อออกไป ได้แต่โทรจิตหาคุณน่ะ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้ ไม่สามารถที่จะบอกคุณออกมาได้อะนะคะ มันเหมือนมีอะไรเป็นตัว กั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ เออ มันต้องบล็อกกันอยู่นั่นแหละ อืม คือบางทีฟ้าก็ไม่เข้าใจเนาะ บางทีก็แบบ รอนะ รอเขาแต่ว่าบล็อกกันอย่างเงี้ย มัน มันจะคืนดีกันได้ยังไงคะ ฟ้าไม่เข้าใจคุณทั้งคู่จริงๆเลยนะคะนะ โอเค energy ประมาณ สิบห้า วันก็จะประมาณนี้ก็ยังนิ่งเงียบกันอยู่นะคะนะ ทุกอย่างยัง ยังอึดอัดสถานการณ์ยังอึดอัดยังเฝ้ารอยังนิ่งเงียบอยู่นะคะนะ แล้วก็ ประมาณกลางเดือนพฤษภาเดี๋ยวฟ้ามาทำคลิปให้อีกนะคะว่าสถานการณ์ของพวกคุณมันจะไปยังไงนะคะนะ โอเคค่ะ ฟ้าว่านะคะคุณน่ะ อืม เหมือนแบบว่า จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไหม มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคุณหรือเปล่านะคะนะ อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เซอร์ไพรส์คุณนะคะ Turn on your heart light อะ เหมือนแบบ เปิดไฟให้หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งอะ หัวใจของคุณจะสว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะมีคนมา มันเป็นการให้ของขวัญ ที่จะแสดงออกถึงความรักนะคะ เขาจะกลับมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า กลับมาแบบ มาแบบทำให้คุณเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะนะคะ บางทีอ่ะมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณละค่ะนะ ฟ้าก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ นะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องทำให้คุณตื่นเต้นเกิดขึ้น แล้วมัน turn on your heart light อ่ะ เหมือนหัวใจของคุณได้แสงสว่างอีกครั้ง เปิดหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง อืม จะมีคนใหม่เข้ามาหรอ จะมาเปิดหัวใจแสงสว่างให้คุณหรอ หรือว่าเขาจะกลับมา นั่นแหละค่ะนะ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เร็วๆนี้นะคะ จะมีคนที่แบบ เข้ามาน่ะ เหมือนมา มอบสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นแหละค่ะนะ Turn on your heart light เหมือน เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ เปิดแสงสว่างให้หัวใจคุณอีกครั้งอ่ะ อืม นะคะ ทำให้หัวใจคุณแบบเปล่งประกายมีแสงสว่างอีกครั้งนะคะ อืม ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกว่า stay optimistic about your love life นะคะ คิดบวก คิดบวกในความรักเสมอเลยนะคะ ให้คุณเป็นคนที่คิดบวก แล้วก็คุณสามารถร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลได้เลยนะคะนะ สิ่งที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลน่ะ คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอนะคะนะ Deception น่ะ มันมีการใส่หน้ากากเข้าหากัน มีการโกหกกันใช่ไหม คุณจบกันไปเพราะว่าเขาโกหกคุณทำอะไรไม่ชัดเจน เหมือนมีใครแอบซ่อนแล้วคุณจับได้ หรือเขาก็จับได้ หรือคุณจับเขาได้เขาจับคุณได้อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ทะเลาะกันห่างกันไปใช่ไหมคะ Separation มันคือการแยกจาก มันคือการห่างกันไปด้วยความจำยอม จำเป็น เจ็บปวดหัวใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ห่างกันด้วยความเจ็บปวดหัวใจ Forgiving and learning ให้อภัยและเรียนรู้กันและกันนะคะ ให้อภัยและเรียนรู้กันและกัน บางทีนะคะ มันมีสองกรณีก็คือ คุณให้อภัยเขา เพราะว่าเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ได้เติบโตขึ้นนะคะ พัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้สูงขึ้น ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น ได้เรียนรู้จากคนมากขึ้น เข้าใจความรักมากขึ้น ให้ตัวเอง ให้อภัยตัวเองนะคะ อย่าโทษตัวเอง หากทุกอย่างที่มันผิดพลาดมา ทุกอย่างที่มันต้องจบ ความรักที่มันจบลงไปนะคะ อย่าโทษตัวเองแล้วก็ให้อภัยตัวเองนะ หรือไม่นะคะ คนที่เคยโกหก เสียใจ แล้วจากกันไปนั้นนะคะ เขาอาจจะกลับมาแล้วก็มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ codependency อ่ะ คุณยังคิดถึงและโหยหากันและกันอยู่เลยนะคะ ยัง ยังเฝ้าคิดถึง เฝ้าห่วงหา ห่วงหาอาทรเขาอยู่ตรงนี้ ยังเฝ้าคิดถึงเฝ้ารอเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ยังแบบ ยังเฝ้ารอคิดถึงเขาอยู่เสมอเลยนะคะนะ อืม มันจะมีการให้โอกาสกันและกันนะคะ แล้วไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ฟ้าว่าเขาจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่านะคะ แล้วจะกลับมายังไงคะแม่หมอไม่รู้ ไม่รู้ละค่ะนะ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ เขาจะมาเปิดไฟหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Turn on your heart light เนี่ย อืม เปิดสวิตช์ อ่า เปิดสวิตช์หลังจากที่คุณปิดสวิตช์กันไปแล้ว ปิดไฟกันไปแล้ว ปิดสวิตช์กันไปแล้ว หัวใจของคุณจะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ อืม คุณกับเขาอาจจะอธิษฐานร้องขอให้ได้กลับมาคบกันก็ได้นะคะนะ แล้วสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วทำให้จบกันไปอ่ะ พวกคุณจะให้อภัยกันและกันแล้วนะคะ อืม codependency เพราะว่า คิดถึงกันมากๆอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย คุณและเขาเหมือนกันนะคะ คิดถึงกันมากๆ เสียใจ แล้วก็คิดถึงกันมากๆอยู่ตรงนี้นะคะนะ ฟ้าว่านะคะ เขาอยากจะมาจริงๆนะ แต่เหมือนเขารอโอกาส รออะไรสักอย่างหนึ่ง คุณอาจจะคบกับคนไกลก็ได้นะคะนะ หรือมันมีสถานการณ์บางอย่างที่แบบ มันไม่สามารถมาได้ในตอนนี้ ได้แต่อดทนรอ อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ นั่นแหละ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ชาวธาตุน้ำของเรานะคะ ฟ้าก็ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ ไม่ว่าคุณจะคืนดีหรือคุณจะไปต่อนะคะ เริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะไปต่อ หรือคุณจะเฝ้ารอเขา ฟ้าก็ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ คุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ ฟ้าเป็นแค่คนส่งสาร มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ขอให้มีความสุขในความรักค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆทุกคนค่ะ